สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ
ท่านผู้ฟังคะ ใครๆก็คงจะอยากสูงกันนะคะ ก็มีคำพูดบ่อยๆว่าออกกำลังกายจะช่วยให้สูง ก็คงจะต้องขอเรียนถามนะคะว่าการออกกำลังกายช่วยให้คนเราสูงได้จริงหรือ และถ้าอยากสูงเนี่ยนอกจากการออกกำลังกายแล้ว อาหารจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ขอความกรุณาให้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประไพศรีสิริจักรวาล อาจารย์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลตอบให้ทราบด้วยค่ะ
สำหรับเรื่องการออกกำลังกายในเด็กเนี่ยนะคะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะต้องเข้าใจว่าเด็กมีการเจริญเติบโต ถ้าไม่มีสิ่งกระตุ้นการเจริญเติบโตก็จะด้อยไปนะคะ เด็กรุ่นใหม่นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญนักนะคะแต่ถ้าพูดเรื่องสูงใครๆก็สนใจว่าทำอย่างไรที่จะสูงเร็ว บอกได้เลยค่ะ การออกกำลังกายมีส่วนทำให้เด็กสูงเร็วขึ้นค่ะ
ความสูงของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายแตกต่างกันอย่างไร
พูดถึงความแตกต่างของเด็กผู้หญิงกับผู้ชายก็คือว่าเด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นก่อนเด็กผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องเรียกว่าการเจริญเติบโตเขาเต็มที่นะคะเขาจะสูงเร็ว แล้วก็เรื่องน้ำหนักอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ความสูงจะเพิ่มขึ้นเร็วมาก แต่ผู้หญิงจะเข้าสู่พีคก็คือว่าส่วนที่สูงเร็วที่สุดผู้หญิงจะเข้าถึงก่อน ก็อายุประมาณสักสิบถึงสิบสองปีนะคะผู้ชายจะช้ากว่านั้นหน่อยประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ถึงจะเริ่มสูง สูงแบบปีหนึ่งประมาณ หกเจ็ด เซนเลยเพราะฉะนั้นอย่าให้พลาดโอกาสเหล่านี้ไปนะคะ เพราะถ้าเด็กผู้หญิงเมื่อไหร่เริ่มมีประจำเดือนความสูงมันจะเริ่มช้าลงละ นะคะ เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสนใจเรื่องนี้อย่างมาก การออกกำลังกายเป็นประจำ หรือการออกกำลังกายที่ช่วยให้การให้ให้ให้เด็กสูงนี่จำเป็นจะต้องให้เด็กทำ เรื่องการออกกำลังกายเพื่อให้สูงเนี่ยนะคะจริงๆเป็นปัจ